สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคยนะคะ ก็เพิ่งมาจากกรีดยางพารานะคะ แล้วก็เช้านี้นะคะ เราเตรียมกระยังใหญ่เลย เราจะไปตามล่าหาเห็ดละโงกกันนะคะที่เขาเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวเราลุ้นว่าเราจะได้อะไรบ้าง วันนี้เห็นเห็ดอะไรเราเอาหมดนะคะ
อ๋อ
ช่วงนี้ก็คือมีเห็ดปวก เห็ดละโงก เห็ดเผาะ แล้วก็เห็ดผึ้ง
อ๋อ
อืมมีทุกเห็ดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันเพราะว่าเพิ่งต้นฤดูของเห็ดละโงกอาจจะได้ไม่เยอะอาจจะได้แบบแค่พอแกงอะไรเนี่ยก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ
อ๋อฮะ
อุ้ยเอามาไม่ต้องจะมาได้ไอ้ใครวะอุ้ยอุ้
โอ้
ยโอ
มานมานมานมือนี่มาน
้ ว้าย เดี๋ยวดู นี่
นี่แม่นเห็ดขี้ควายบ่นี่ขี้ควายข้างๆเลยนี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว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  เฮ้ยทุกค
นี่
น เดี๋ยวเดี๋ยว เออ โอ้ยพี่น้อง วันนี้หมานสุดๆเลยนะคะ เห็นเห็ดปวกนะทุกคนนี่ดูกล้องเอ็ด ป้าเห็ดปวกไหมพี่น้อง ดึงออกมาเลย เนี่ยนะ เดี๋ยวเราต้องเอาตีนออกนะ แล้วก็เลาะตีนออก ป้าดหมานคักมันนี้มีทั้งเห็ดละโงกเห็ดตาบพี่น้อง อุ้ย นี่นะคะ นี่นี่นี่ พี่ กล้องกระไดเป็นอยู่บ่พี่น้องเอ้ยกล้องกระได อืม แต่ถอนออกมาได้แล้วเนี่ย อืม อืมสวยๆเลยพี่น้อง เห็ดปวกเห็ดปวก อุ้ย กล้องไม่เห็นนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ อึบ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 นี่ อุ้ยได้แล้วเห็ดเห็ดปวกค่ะทุกคน เห็นไหมคะว้าวสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเดินมาเรื่อยก็เจอเห็ดเผาะนะคะวันนี้เราเอาทุกเห็ดนะคะไม่ว่าจะเป็นเห็ดละโงกเห็ดปวกนะคะหรือว่าเห็ดเผาะนะคะ นี่ เอฟ ซี เห็ดเผาะลูกโตมากดูสิ ว้าว แอดเห็นอยู่ตรงแถวๆนี้นะคะ นี่ค่ะ โอ้ อันนี้คือยังอ่อนอยู่นะเนี่ยทุกคนเพิ่งเกิดใหม่นะคะ นี่อยู่แบบนี้เลยเห็นไหมคะว้าว ลูกโตมาก ว้าว กองกันอยู่เลยนะคะว้าวดูทุกคน นี่นะคะเห็ดเพาะ กองกันอยู่เลยค่ะ นี่ ครับพี่น้องนี่นี่
อ๋อ
นี่ค่ะแหละ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเก็บ
อุ้ยเขาได้กินแกงเลยเฮ้ยผู้ เขาได้กินแกงเฮ้ยผู้ไข่มันนะเฮ้ยผู้
ก็เลย เขาก็เห็นแท้
เห็นนี่นี่นี่
โอ้หน่วยใหญ่แท้
นี่นี่ อือนี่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 
ได้กินแกง
เดี๋ยวทำก่อนได้กินแกงเลยเขาแล้วได้กินแกงเลย
ณภูกระโล้นแห่งหนึ่ง
มามามาเนี่ย
นะครับทุกคน
บัวแพะ เห็นแล้วงอก
ครับตอนนี้ก็
โอ้
เก็บแล้วนะครับ
ยเก็บแล้วเก็บแล้วทุกคนสวยมากว้าวดูดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันมีหลายดอกมันมีหลายดอก อืม อืม อืมเออ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะเก็บดูก่อนนะเดี๋ยวแอดจะให้ดู
อืม
อืม
งัดได้บ่ล่ะนี่นี่เอาผ้านี่
เออเนี่ย
ว้าว
เนี่ย
ดอกงามเลย
ไปไปเอาไข่มันบัดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินเอาไข่มันก่อน
เราไม่เห็นนะ เราไม่เห็นไข่มันเลยนะ แต่น้องวิวเห็น
เห็นเห็นเห็น ปัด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 เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะให้ดู
คักแท้คักแท้
<laughs> ก่อนฮะ อืมนี่ทุกคน ว้าวดูสิ เห็นแล้วงอกดีใจ
ไปหากันต่อครับ
ไปเลย
เป็นไงดอกนี้
หัวกระตาเล่นแค่ว่าทัน
สวยมาก
สวยมาก
สวยมาก โอ้โห
โอ้โห เมื่อกี้นะหนูเดินมาตรงนี้ แล้วก็ผ่านไปเลย
โอ้
บอกแล้วมันเป็นเห็ดใครเห็ดมันนะคะจริงๆอืม
นี่นี่นี่ ของแท้ใช่พี่
เดี๋ยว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 
อ่า
ด อุ้ยพี่น้องอุ้ยหมานคักมากมันนี่เมีย อุ้ยบอกเลยเด้อค่ะอันนี้แกงเด้อค่ะ อันนี้จะเอาไปแกงเด้อเห็ดละโงก ดอกแรกของปีนี้ สุดยอดสุดยอดอุ้ยพี่น้องพี่น้อง
พี่
เฮีย เฮีย เห็นบ่ดินแตกอุ้ยยุ่งยาอยู่เธอซุ่มคักคักซุ่มคัก ซุ่มคัก
อ๋อ
โอ้ยบุญดินแตกนะพี่น้อง คักขนาด นี่นี่สีเขียให้เบิ้งสีเขียให้เบิ้ง
เอาขุดออกมาดูนี่
ขนาดขนาด
อ๋อ
ขนาดทุกคน เนาะ อึบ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 
ไงขึ้นมา
จิ้มจิ้มไงไงไง เขาต้องไงเลิกๆดิพี่น้องว่าสันมันสิถือดอกมัน อึบ อืมบ่ออกเลย ออกแล้วออกแล้วออกแล้วนี่
อ๋อ
เราต้องเอาไปล้างอีกทีนึงอยู่นะ แต่เท้ามันออก เนี่ย เนี่ยดอกนี้เราเอาเนาะเพราะเราจะเอาไปแกง
เอาเอาเอาอืม
เอาหมดนะคะเราจะไปแกงนะ เนี่ย โอ้ สวยมากไปดูไปดูเลย
สวยมาก อืมเดี๋ยวหลายแล้ว
อืมเดี๋ยวล้างแล้วเดี๋ยวล้างแล้วว้ายพี่น้อง
ไปไปหากันต่อ
เลยพี่น้องเอ้ย ป้าจิกแล้วนะคะทุกคน ไข่เห็ดละโงกขาวทุกคนป้านี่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  โอ้ เห็น จิ้ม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 ออกมาจิ้มออกมา ว้าว นี่นะคะ เห็นไหมคะ อาจจะไม่ได้มองกล้องนะคะ เอฟ ซี อ่านี่พี่น้องนี่พี่น้อง นี่เห็ดละโงกขาวพี่น้อง ป้านไปเดี๋ยวเอ็นหาตัวหาตัวว้าวเจออีกแล้วนะคะทุกคนเห็ดละโงก
สงสัยมันยังมีอ้อ
นี่เห็ดละโงกขาว
ข้าวว่างานไก่เห็ดนะดอกใหญ่
หืมเขายางเขายางไปมันยังมีขี้ดินอยู่
อื ม
หมี
ตรงไหนพี่เลย
ต้องใหญ่มั้งทั้งเหนียวนะ
บอก
อ๋อ
เจอเห็ดเผาะอีกแล้วนี่เห็ดเผาะนี้ก็ค่อนข้างแก่แล้วนะคะ เพราะว่ามันเอ่อออกนานแล้วก็แก่แล้ว นี่ เห็ดเผาะ ว้าวเจออีกแล้วนะคะทุกคนเห็ดเผาะว้าวนี่วันนี้มันหมานเลยนะคะได้ทุกเห็ดเลย โอ้เห็ดแต่ว่าเห็ดเผาะได้เยอะกว่าเพื่อนนะคะเพราะเห็ดชนิดอื่นก็กำลังจะออก ว้ายลูกโตแท้ นี่ทุกคนลูกโตแท้อือ นี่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  เราต้องเขี่ยหาดูในดินนะเห็นไหมคะ นี่นี่นี่อันนี้ก็เห็ดเผาะ อึบอึบ ว้าว นี่นะคะปึ๊บ เขี่ยเลยนี่ เห็ดเผาะทั้งนั้น แต่ว่าแก่แล้วนะคะ เริ่มแก่แล้ว อืม
นี่
นี่อุ้ยแอตเตอร์เห็นอีกแล้ว ไว้นี่นะคะทุกคน
ยังอ่อนอยู่มานี่
เห็ดเพาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปหาแอตเตอร์อีกนะ เห็ดเพาะเยอะมาก นี่ นี่ทุกคน
อ้าอีพออีเม
เอาเอาใจ
เอาเอาเห็นติ๊กต็อก
บ่โอ้ยดีนี้ควัดขึ้นมาเห็ดเพาะนะคะทุกคนฮึ อืมฮึ ป้าเห็ดเพาะมีพี่น้องป้านี่แม่ ป้านี่ไม่มีคนมาเจอนะ เห็ดเพาะเยอะมากฮึ ควัดควัดไปก็เห็นพี่น้องเอ้ย ใส่เอเตอร์ของเอเตอร์นะ นี่ใส่ พี่พี่ ทุกคน เดินมาอีกก็เจออีก นี่
นี่นี่นี่
โอ้โห
เอาเลย
อุ้ยอุ้ยใส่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 
นี่นี่นี่
ป้าน เดี๋ยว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 เก็บก่อน
นี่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  โอเคเอาแล้วนี่
โอ้ย
นี่นี่ นี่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 
สิเลอเฮ้ย
มาเก็บเอาเก็บเอาแล้วนี่
อื
โอ้
ม
นี่นี่นี่โอ้โหโอ้โห
ว้ายจริงบ่เฮ้ยอู้มีการเกิดการแย่งขึ้นกันขึ้นแล้วนะทุกคน อืม ป้านี่ใช่อีกบัน
เอาไม่เห็นนี่ดีป่ะ
เอออีหลีใช่
แถวนี้นี่นี่
ไหน
นี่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 
โอ้
อืม
ทุกคนทุกคน
หากันหาเลยแบบนั้นเลย
<laughs> อาจจะมองไม่เห็นนะคะ
นี่ดีแค่เหนียว
พี่พี่พี่
เครื่องบุญ
อืมอืม
ไป
ใส่อีก
นี่
อุ้ยฮะนะฮะนะ อืมฮะนะฮะนะพี่น้องวาย เห็นพอไหม
ที่พอมีเลย
ว้ายพี่นายพี่นายเห็นพอไหมพี่น้อง อืมพี่นายพี่นายพี่นาย ฮะ อืม ควัดออกมากับมีอีก หูยป่านี้ไม่มีคนมาเจอนะคะ เยอะมาก แก่ด้วย
มันยังอ่อนอยู่ก็มีหัก
อืม อะไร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 อ๋อเห็นแล้วงอกเหลืองอ้าพี่น้องพี่น้อง
ผมบอกแล้ว
อู้นี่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 อืม
อืม
อืมน้องเขาได้เห็นแล้วงอกเหลือง ปาด
เออ ไม่เห็นน้ำเขาเลย
อืมค่ะขนาดค่ะขนาด
ขนาดขนาด
อืมอืม
ไร
ไปพี่น้องหาต่อหาต่อ
จุ่มเลย
ปาดเห็ดเพาะแม่พี่น้อง ตาจะอ่อนคักโอ้ย น่ะ น่ะน่ะ อืม อืมน่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บขึ้นมาให้ดูนะคะ นี่ กล้องอาจจะเอียงๆหน่อยนะ เอฟ ซี ต้องขออภัย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เป็นทางขึ้นมาเลยนะคะ อืมเป็นทางขึ้นมาเลย ฟึบมาถึงจุดนี้ เห็นไหมคะ ว้าวฝังดินอยู่เลย ฝังดินอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเคลียร์หาไปเรื่อยๆนะคะ เห็ดเพาะอาดบานจ้อยพี่น้องเห็ดละโงกขาวเอาเก็บเลยนี่เก็บเลย อื
เป็นบา
ม ดูนะคะ ปลาเห็ดละโงกขาวไหมพี่น้อง
จนเหี่ยวแล้วเนาะเหี่ยวแดด
อืม อืม
เราก็จะเด็ด
เด็ดเอาเนาะ
เด็ดแบบนี้
เราแกงนะคะเราเอาหมดนะคะ เห็ดละโงกปีแรก
มันกำลังเปื่อย
เอออุ้ยแกงได้อยู่
น่าจะอองแต่วานนี้
เออ
แกงได้อยู่แข็งๆอยู่
อืม
ไป
ไปต่อทุกคน
ต้องมีดอกหนุ่มล่ะ
เห็ดผึ้งนะคะเป็นเห็ดผึ้งขมนะคะ เอฟ ซี แกงกินก็อร่อยเหมือนกันนะคะนี่ หนึ่งดอกว้าว เอฟ ซี เห็นอะไรไหมคะ อันนี้คือกองเห็ดเผาะนะคะ นี่ อันนี้คือกองเห็ดเผาะนะคะ เอฟ ซี ดู โอ้ยนะ น่ะ น่าทุกคน โอ้ยเห็ดเผาะแม่พี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองบีบดูนะคะว่าแก่หรือยัง ปาดมีแต่ละดอกแม่อุ้ยยังอ่อนๆอยู่เลยค่ะ อุ้ยนี่ยังอ่อนอยู่นะคะยังนิ่มๆอยู่ อือทุกคน ปาดเห็ดเผาะเลยโอ้ เห็นเห็น อือ นี่นะคะ นี่ ปาดเห็ดเผาะแม่ทุกคน สุดยอดมากอืมมีแต่หน่วยนิ่มๆนะคะอันนี้ไม่แก่มากนะคะกำลังแบบพอดีแบบอร่อยนะคะไม่อ่อนมากไม่แก่มากนะคะ
ตอนนี้เราก็พักทานข้าวเที่ยงก่อนนะคะ กินข้าวป่านะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เอฟ ซี
เห็ดละโงกครับพี่น้องป๊าด
คิดว่ามีดบ่มีมีดเลย
เออไม่ได้มีแค่นี้
มีดอยู่ในกระเป๋า
เลยโจ๊กเอาพี่น้องโจ๊กเอาพอเฮ้าเก็บมีดแล้วอู้ยน่ะ สวยมากอืม สวยสวยสวย
ตอนเข้ามามันอาจจะเป็นแบบหูอยู่
เออเราเลยไม่เห็น อืมกำลังบานเลยพี่น้องงามค่ะ สอง สู้ด้วยนี่ นี่โอเค ค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เต๋อ เต๋อ เอาเห็ดละโงกมาดู
แล้วก็
ค่ะ
ล้างเฮลงกแก้
อืม
แรง
ตอนนี้เราก็กลับถึงบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังจะทำเป็นถุงละกิโลกิโลนะคะ โอ้
ใช่แพ็คถุง
แพ็คถุงกิโลกิโลไว้นะคะ นี่ก็คือ อ่า ส่งออเดอร์นะคะ ป้าพี่น้องเฮ็ดไหม มีแต่งามๆนี่คายแม็กคายแม็กคายแม็ก
นี่นะฮะ เอาลงมานิดเดียว ตอนนี้เริ่มเยอะแล้ว
ใช่ใช่
เริ่มเริ่มบาน
มันเริ่มบานแล้วนะทุกคน
นี่มันบานพงแพงแวงแล้ว
ว้าว
เราต้องล้างแล้วเราต้องบานไป
นี่นะ อัน อันนี้ก็คือเห็ดละโงกที่เราไปหามาเดี๋ยว
เห็ดละโงกอายุมันสั้น
อันนี้ขอสามหน่วยเลย
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวแอดจะล้างแล้วก็เอ่อแกงเย็นนี้นะคะ เดี๋ยวเราติดตามคลิปต่อไป
สุดน้ำมันฮ้อน
อืม
หน่วยใหม่ๆค่ะกระต้มแหละ
ก็สำหรับคลิปนี้นะแอดขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้
หน่วยเก่าๆมันก็
ฝาก เอฟ ซี กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องวิวกกอกด้วยนะคะ
เดี๋ยว นี่